สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็อยู่กับเกม Five Nights at Freddy อีก เอ้ย <laughs> เอ้ย ไปติดละอ่ะ โอเค ก็มาอยู่กับเกม Five Nights at Freddy นะครับ ก็ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Five Nights at Freddy อย่างที่รู้ๆกันไป รู้หรือยังฮะ Continue ดีดี ทำดีทำดีทำดีต่อไปทำอะไรได้ก็ทำดีไป เมื่อกี้เปิดไฟทำไม What the fuck โอ้ย ทำลายส่วนประสาทหมด โอ้โห ดี ดีฮะ ดีทำดีฮะทำดีฮะทำดีทำต่อไปฮะ ทำไม่ดีห้ามทำฮะ อะไรฮะฮะ อย่าพูดนะฮะ ก็ฮะตลอด สวัสดีฮะ ไปยังฮะ เอาแล้วฮะ ดีฮะ เปิด ปิด เปิด ปิดประตู อย่าให้รู้ว่าเธอคือใคร โอ้ย โอ้รีชิ เฟรเดีย โอเคนะ โอเคตรงไหนฟะ ขอบอกเสียงนิดนึง เพื่อมันกบเสียงผมไปหมดแล้วเนี่ย ดีดี มันกบเสียงผมไปหมดเลย เฮ้ย ทำไมมันหันช้าๆวะ มันหันช้ากว่าปกติเนี่ย ใช่ ใช่ ใช่ฮะ ใช่ฮะ โอ้ดี เอ้า หาย เปิดวะ โอ้ไม่ ตีสามบาลสี่ สิบ เจ็ด 46โอ้โห เต็มหน้าผมเลย เต็มหน้าตัวเลย เฮ้ยโหเฟรดดี้ เฟรดดี้คุง เฟรดดี้คุง ไม่คุงไม่คุงแล้ว ร้อนแล้วเนี่ย วันนี้จะมาทางนี้นะครับก็ เดี๋ยวปิดประตู เฮ้ยดิ เมื่อกี้มันหลับตาปะเมื่อกี้มันหลับตาปะ ไม่ใช่เปิดมานี่โดนเฟรดดี้ตบตาย เอาใจฉันไปเลย ไม่ใช่นะ เฟรดดี้ก็ ไม่ใช่เฟรดดี้ดีบอนนี่ วันนี้ ฉันจะคอยเธออยู่อ้าว ฉันจะคอยเธออยู่ ตรงนี้ ฝันไหน โอ้ย เดี๋ยวกูร้องหวยว่าดู มี55ก่อนตายด้วยฮะ ไม่ เฮ้ย ตกใจหมด หมดทั้งหัวใจฉันเลย มา เกม over เกมโยม ใช่จำได้ว่าห้องเก็บของอันนี้มันมีสปริงแท็บอยู่ด้วย น่าจะผ่านวะกับโปรเจกต์ Five Nights at Freddy's ที่ยาวนานเหลือเกิน ถ้าผมผ่านคืน5นี้ผมไม่เล่นแล้วนะไปทำภาค2นะจริงๆ ไม่เล่นแล้วนะ1 2 3เฮ้ยว้ามาห้องเหรอ ถ้าว้ามาห้องนี้ อึ้งเลยนะ โอ้โหพร้อมหน้าพร้อมใจพร้อมตาและพร้อมกาย ฟ็อกซี่นี่ทำท่าเหมือนจะมากิน ของหวาน ที่แสนโอชะ ใช่ ตั้งแต่05นี่ผมไม่เคยเล่นแบบแบบเครียดเครียดอย่างนี้เลยเนี่ยลองทำยิงดูมั่งซิ I want the fox I want the fox What the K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  เนี่ยผมจะทำเงี้ย ดูซิ มันสักประมาณกี่ตีไหนกันที่มันจะผ่าน โอเค มันจะเยื้องเวลาได้ ถึงตีไหน ไอแบตเตอรี่พวกเนี้ย แล้วผมก็จะได้ผ่านหน้าผมจะได้ไป เที่ยวกันไม่ใช่ละทุย โอ้ my god ไม่ต่างจากที่ผมเล่นแบบ อะไรนะ แบบตั้งใจเลยสักนิด ไม่ค่อยต่างกันเลยเนี่ย What the fuck ใช่ ที่ เราได้รับหมดเป็นไม้นะครับ ก็ได้ ที่จริงต้องถูกจ้าง5วันแต่ หัวหน้าให้มา อีก2วันก็กลายเป็น7วันนะครับ ที่จริงชื่อเกมชื่อ Five Nights at Freddy หรือว่าแปลเป็นไทย 5 คืนกับฝันร้ายนั่นเองครับ ก็ทำไมอะเหรอ เฟรดดี้แปลว่าฝันร้าย ฮะ เฟรดดี้แปลว่าฝันร้ายฮะ โอ้แป๊บเดียว โยไฮสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยครับก็ บายบาย